ประเทศซาอุดีอาระเบียปลดแบนการนำเข้าไก่จากไทย จะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาแจกแจงรายละเอียดกันครับ หลังจากการเดินทางของนายกรัฐมนตรีและคณะในการเดินทางไปเยือนซาอุดีอาระเบียครับ ตามคำเชิญของเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซามานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุสมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดีอาระเบียนะครับเป็นการเยือนระดับผู้นำรัฐบาลระหว่าง2ประเทศครั้งแรกในรอบ 30 ปี และเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศในเรื่องต่างๆครับอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเห็นผลเป็นรูปธรรมก็คือเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากกรุงริยาดซาอุดีอาระเบียเพื่อมาที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกในรอบ 32 ปีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หรือเรื่องการพูดคุยในเรื่องการจะส่งแรงงานจากไทยไปทำงานที่ซาอุดีอาระเบียครับและวันนี้หนึ่งเรื่องที่ออกมาเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องการปลดล็อกการนำเข้าไก่จากไทยครับโดยเว็บไซต์องค์การอาหารและยาซาอุดีอาระเบียหรือว่า SFDA ครับได้เปลี่ยนสถานะการนำเข้าสินค้าสัตว์ปีกและผลิตภัณฑ์สัตว์ปีกจากประเทศไทยจากที่แบนเป็นได้รับการอนุญาตครับนับเป็นข่าวดีครับเพราะทำให้ไทยเรานั้นสามารถที่จะส่งออกไก่สดไก่แช่เย็นไก่แช่แข็งหรือว่าไก่แปรรูปไปยังซาอุดิอาระเบียได้โดยมีผลทันที ซึ่งขณะนี้มี 11 โรงงานในประเทศไทยนะครับที่ผ่านมาตรฐานได้รับการรับรองว่าสามารถจะส่งไก่ไปขายยังซาอุดิอาระเบียได้ครับพูดถึงตลาดของการค้าขายไก่ในซาอุดิอาระเบียนะครับปัจจุบันซาอุดิอาระเบียนั้นนำเข้าไก่มากถึงปีละ 590,000 ตัน โดย 70% เป็นการนำเข้าจากบราซิลและ 30% เป็นการนำเข้าจากยูเครนและฝรั่งเศสครับและนี่ก็เป็นโอกาสดีของประเทศไทยนะครับที่เราสามารถจะส่งไก่นั้นไปขายยังซาอุดิอาระเบีย เป็นการได้ส่วนแบ่งทางการตลาดและฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านการส่งออกของประเทศครับแต่หนึ่งเรื่องครับที่รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์นั้นให้ความสำคัญก็คือว่าแม้เราจะส่งไก่ไปขายยังซาอุดิอาระเบียได้แล้วแต่ปริมาณของไก่ที่มีบริโภคในประเทศต้องไม่ขาดแคลนและไม่ส่งผลกระทบต่อราคาในประเทศด้วยครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขอบอก